สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครู Patcharaporn Nukrathok ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ร่างกายของเรา ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในเรื่องการเดินทางของอาหาร วันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเดินทางของอาหารนะคะ ไปดูกันว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ จะเดินทางสู่ร่างกายของเราอย่างไร ไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
ไงเพื่อน ฉันชื่อกิลเบิร์ต กิลเบิร์ต the Grape ยังไงล่ะ ใช่ ชื่อนี้พ่อเป็นคนตั้งให้ฉันเอง เอาล่ะ วันนี้ฉันกำลังจะเริ่มต้นมหากาพย์สู่การเดินทางผ่านร่างกายมนุษย์ อยากดูไปพร้อมๆกันไหม การเดินทางเริ่มจากที่มนุษย์คนหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปที่ห้องทานอาหารกลางวันในสำนักงาน จากนั้นเขาก็เปิดกล่องอาหารออกมา และพบกับฉันในนั้น มีอะไรอยู่ในกล่องนั้นอีกอะหรอ ก็มีแซนด์วิชไก่งวง โยเกิร์ต อืม ฉันเห็นเขากัดแซนด์วิชของเขาแล้ว ทีนี้ก็ถึงตาฉันบ้างล่ะ เขาหยิบชิ้นใส่เข้าไปในปาก และตอนนี้ก็ถึงเวลาเดินทางแล้ว พูดตามตรง ในนั้นมันค่อนข้างเปียกแล้วก็อบอุ่นดีทีเดียวล่ะ ปากของมนุษย์เป็นประตูด่านแรกสู่ระบบย่อยอาหาร ระบบดังกล่าวได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อเปลี่ยนอาหารให้เป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ ซึ่งจะทำให้คุณมีพละกำลัง และช่วยในการเจริญเติบโต รวมถึงซ่อมแซมส่วนต่างๆที่สึกหรอในเซลล์ของคุณ ดังนั้นเมื่อกัดกินอะไรเข้าไปสักอย่าง ระบบย่อยอาหารของคุณก็เริ่มต้นทำงาน และในขณะที่คุณเคี้ยวอาหาร พวกมันจะแตกออกเป็นชิ้นๆ เพื่อช่วยทำให้กระบวนการง่ายขึ้น และน้ำลายก็เข้ามามีบทบาท เพราะมันจะเข้ามาผสมกับอาหารและทำให้มันแตกตัวมากยิ่งขึ้น ด้วยกระบวนการนี้ กระเพาะอาหารของคุณจึงไม่จำเป็นต้องเหนื่อยกับการย่อยอาหารทั้งชิ้น และนี่คือข้อเท็จจริงที่ตลกดีว่า ปริมาณของน้ำลายที่คุณผลิตขึ้นในแต่ละปีนั้น มีปริมาณมากเท่ากับน้ำในอ่างอาบน้ำขนาดกลางถึงสองอ่างเลยทีเดียว อีกนิดเดียวก็เกือบเต็มสระว่ายน้ำแล้ว น้ำลายในนี้ตกลงมาราวกับสายฝนเลยหยีฉันควรระวังฟันเหล่านี้ไว้ก่อนดีกว่า ฉันยังไม่อยากพบจุดจบเหมือนเด็กชายไก่งวงนั่นหรอก แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากตั้งแต่ที่ชายคนนี้ใช้ลิ้นในการม้วนอาหารไปรอบๆปากและฟันของเขาแล้วล่ะ วันนี้ฉันยังไม่อยากแหลกละเอียดเหมือนแยม งั้นฉันจะลองข้ามขั้นตอนการเคี้ยวทั้งหมดของเขาไปดีกว่า ไปกันต่อเลยพวกเรา เย่ เอาล่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ลำคอกันแล้ว หรืออีกชื่อก็คือคอหอย โอ้โอ มีทางแยกตรงนี้ด้วย ฉันควรไปทางไหนดีนะอืม ดูเหมือนจะเป็นทางนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ดูเหมือนฉันจะเลี้ยวผิดทางอะแล้วทำไมทุกอย่างมันสั่นไปหมดแบบนี้ล่ะ อ๋อ มนุษย์ที่น่าสงสารคนนี้กำลังไออย่างแรงอยู่นั่นเอง และดูเหมือนว่ามีใครบางคนช่วยตบหลังให้เขาแล้วนะ เอาล่ะ ไปกันต่อเลยดีกว่า ขอโทษทีนะเพื่อน อู้เกือบไปแล้ว เกือบจะตกลงไปในปอดของเขาแล้วเชียว ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็แย่แน่ๆ เอาล่ะ ฉันกลับมาที่ทางของฉันได้ละ มาลองไปทางนี้กันดูดีกว่า ฉันว่าฉันเลี้ยวมาถูกทางของท่อที่ส่งต่อการกลืนอาหารที่เรียกว่าหลอดอาหารแล้ว แต่ฉันชอบเรียกมันว่ารางส่งต่ออาหารมากกว่า ในนี้มันแคบกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบอัดในเนี้ย โอ้โอแล้วฉันไหลลงมาในนี้ได้ยังไงกันเนี่ย อ่า ฉันเข้าใจละ กล้ามเนื้อในผนังของหลอดอาหารของชายคนนี้กำลังบีบตัวอยู่ด้านหลังฉันแล้วก็คลายตัวออกที่ด้านหน้า กระบวนการนี้เรียกว่าการบีบตัวของทางเดินอาหาร และมันคือสิ่งที่ขับเคลื่อนฉันผ่านเข้าไปสู่ระบบย่อยอาหารของคุณนั่นเอง สองสามวินาทีต่อมาและตอนนี้เรามาถึงจุดสิ้นสุดของอุโมงค์แล้ว ที่นี่มีกล้ามเนื้อที่เปิดออกเพื่อให้อาหารเข้าไปในกระเพาะอาหารและทำการปิดป้องกันไม่ให้มันไหลกลับมาสู่หลอดอาหารอีก ทำหน้าที่คล้ายๆกับระบบล็อก ที เอส เอ นั่นแหละ ฉันเป็นแค่นักเดินทาง ได้โปรดเปิดทางให้ฉันเข้าไปที เย่และแล้วฉันก็ได้ผ่านลิ้นและเข้าไปในกระเพาะอาหารแล้ว ในเนี้ยมันทำให้ฉันนึกถึงกระสอบและไหนขอฉันลองเตะผนังนี้ดูหน่อยสิ ว้าว มันช่างแข็งแกร่งดีจริงๆ ไม่แปลกใจเลยเพราะมันประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อล้วนๆ กระเพาะอาหารนั้นเป็นศูนย์รวมของอาหารทุกอย่าง และทำหน้าที่บดขยี้อาหารให้ละเอียด ดังนั้นมันจึงจำเป็นต้องมีความแข็งแรงมากจริงๆ ตามตรงมันค่อนข้างจะ โอ้ นี่อะไรกันเนี่ย แสบร้อนชะมัดเลย โอ้ยร้อนร้อน ฉันต้องรีบออกจากกรดในกระเพาะอาหารนี้แล้วล่ะ ไม่งั้นฉันคงต้องเละเป็นโจ๊กเหมือนเจ้าแซนด์วิชไก่งวงแน่ๆ แต่ไม่เป็นไร ฉันเตรียมตัวมันแล้วอย่างดี ฉันได้พกอุปกรณ์เล็กๆที่มีประโยชน์นี้มาด้วย มันจะช่วยทำหน้าที่เป็นฟองอากาศป้องกันให้กับฉัน พวกอาหารของคุณไม่มีสิ่งนี้หรอก แต่ฉันพอจะมีเส้นมีสายอยู่บ้างน่ะ ฉันเลยได้มันมาแล้วก็เพียงแค่กดปุ่มนี้ไงล่ะ แค่นี้ฉันก็จะสามารถพูดคุยกับคุณไปได้ตลอดทางโดยที่ไม่ต้องกลายเป็นเยลลี่องุ่นแล้วล่ะ และ สถานีถัดไปนั่นคือลำไส้เล็ก อวัยวะที่มีขดยาวม้วนเหมือนงูเนี้ยประกอบไปด้วยสามส่วน และคำว่ายาวที่ฉันพูดมันหมายถึงถ้าคุณกางมันออก ฉันไม่แนะนำให้คุณลองทำมันจริงๆหรอกนะ ปล่อยให้มันขดอยู่ในร่างกายแบบนั้นแหละดีละ คือเมื่อกางมันออกมันจะมีความยาวถึง ยี่สิบ ฟุต ใช่ มันเทียบเท่ากับความสูงของยีราฟเลย และนั่นคือสิ่งที่ถูกยัดอยู่ในร่างกายคุณ ฉันต้องบอกเลยว่าในนี้มันค่อนข้างอบอุ่น เหมือนกับอยู่ในรีสอร์ทของเขตร้อนเลยล่ะ ยกเว้นแต่ว่าฉันกำลังอยู่ในมหาสมุทรแห่งน้ำดี โอ้ใช่แล้ว ฉันมีฟองอากาศป้องกันอยู่ ดังนั้นไม่ต้องห่วง น้ำดีมีความสำคัญต่อการย่อยไขมันและนำของเสียออกจากเลือดของคุณ ดังนั้นให้ขอบคุณที่ตับของคุณผลิตมันออกมา นอกจากนั้นแล้วตับอ่อนของคุณยังมีส่วนช่วยในกระบวนการด้วยการผลิตเอนไซม์ที่ดี และตรงนั้นเนี่ยแหละที่มีรูปร่างเหมือนลูกแพร นั่นน่ะคือถุงน้ำดี มันอยู่ด้านล่างของตับและทำหน้าที่เก็บน้ำดีเอาไว้จนกว่าจะถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม ว่าแต่ในนี้มันคดเคี้ยวจริงๆ ฉันเริ่มรู้สึกเวียนหัวกับทางที่คดไปคดมานี้แล้วสิ แต่มันไม่มีทางย้อนกลับไปได้แล้วตอนนี้ ผนังลำไส้ที่ขวางกั้นอยู่นี้กำลังผลักดันฉันไปข้างหน้าเรื่อยๆ และดูเหมือนว่าฉันมาอยู่ในส่วนสุดท้ายของลำไส้เล็กแล้ว และกำลังนำไปสู่สถานีถัดไปของการเดินทางของฉันนั่นก็คือลำไส้ใหญ่ หรือที่เรียกกันอีกอย่างว่าลำไส้ตรงนั่นเอง มันมีลักษณะเป็นท่อกล้ามเนื้อที่มีความยาว ห้าถึงหก ฟุต เฮ้ย เดี๋ยวก่อน คุณได้ยินอะไรไหม ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียวนี่ ฉันถูกห้อมล้อมไปด้วยอะไรบางอย่าง และพวกมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว พวกมันคือ คือ พวกแบคทีเรีย พวกมันอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลย นายคนนี้เขาป่วยด้วยโรคปรสิตในลำไส้หรืออะไรทำนองนั้นหรือเปล่าเนี่ย ล้อเล่นน่ะ จริงๆแล้วในลำไส้ของคุณต้องการแบคทีเรียชนิดดีเพื่อช่วยในการย่อยอาหาร วิตามิน และสารอาหารเพื่อให้ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ยังไงล่ะ เฮ้ย แล้วตรงทางออกนั้นมันมีอะไรแกว่งไปแกว่งมาอยู่ตรงนั้นน่ะ อ่า มันคงจะเป็นไส้ติ่งสินะ ความจริงแล้วมันไม่ได้มีหน้าที่ทำอะไรมากมายนอกจากเป็นที่พักให้กับพวกแบคทีเรียที่อาจจำเป็นต้องกลับเข้าไปในลำไส้อีกครั้ง และมันยังมีเนื้อเยื่อพิเศษบางอย่างที่มีประโยชน์สำหรับระบบภูมิคุ้มกันของคุณด้วย แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยปราศจากมัน แต่เฮ้ย ถ้าไส้ติ่งของคุณเกิดอักเสบขึ้นมาแล้วก็แพทย์จะต้องทำการตัดมันออกไป จริงสิ ชายคนนี้ยังมีไส้ติ่งอยู่กับตัว โชคดีของเขาแล้วล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กันในลำไส้ใหญ่ และฉันดีใจที่มันไม่ค่อยมีใครอยู่ในนี้ด้วยมากเท่าไหร่ และถ้าหากว่าฉันไม่ได้เอาเกราะป้องกันฟองอากาศชิ้นนี้มาด้วยแล้วแล้วก็ ตอนนี้ฉันคงจะดูเหมือนขยะเปียกสีอมเหลืองชิ้นหนึ่งไปแล้วแน่ๆ และในขณะที่กล้ามเนื้อเหล่านี้หดตัวผลักฉันผ่านลำไส้ใหญ่ไป ฉันจะถูกดูดน้ำออกไปจากตัว และสุดท้ายก็จะกลายเป็นอุจจาระหรือ เอ่อ อะไรก็ตามแล้วแต่คุณจะเรียกเจ้าสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นในลำไส้ใหญ่เนี้ย และที่นี่ยังมีแบคทีเรียอยู่เป็นจำนวนมาก พวกมันทำงานกันอย่างหนักมากจริงๆเลยใช่ไหม แต่ไม่ว่ายังไงเราก็ควรมีพวกมันอยู่ในจำนวนที่พอเหมาะ เพราะไม่อย่างนั้นมันอาจทำให้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร อย่างเช่น การแพ้อาหารเป็นต้น และด้วยเพราะแบคทีเรียมีบทบาทสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันของคุณ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงได้มีพวกมันจำนวนนับล้านอยู่ในท้อง เฮ้ย ตั้งใจทำงานกันให้ดีนะพวก เอาล่ะ ฉันกำลังเดินทางผ่านลำไส้ใหญ่ด้านซ้าย และเมื่อมันเต็มไปด้วยอุจจาระแล้วมันก็จะตัดสินใจปล่อยของเสียไปสู่ส่วนของลำไส้ตรง เนื่องจากว่ามันไม่สามารถเก็บเอาไว้ตรงนั้นได้ โดยปกติแล้วมันจะใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก ชั่วโมง สำหรับสิ่งที่เหลืออยู่จากอาหารของคุณจนมาถึงณจุดๆนี้ แต่ว่าฉันเร่งความเร็วผ่านขั้นตอนพวกนั้นมาเพราะองุ่นอย่างฉันยังมีธุระอย่างอื่นที่ต้องทำอีกเยอะ <laughs> เอาล่ะ เรามุ่งหน้าไปที่ไส้ตรงกันเลยดีกว่า ไปกันเลยเพื่อน ไส้ตรงเป็นส่วนที่มีความยาวประมาณ แปด นิ้ว มันมีเซ็นเซอร์พิเศษอย่างเช่นที่อยู่ตรงนี้และตรงนั้น เพื่อคอยแจ้งให้คุณรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องกำจัดบางสิ่งบางอย่างออกไป พวกมันจะส่งสัญญาณไปที่สมองเมื่อมีของเสียหรือก๊าซที่ต้องการจะถูกขับออกมา และนั่นก็จะทำให้คุณคิดขึ้นมาได้ว่า โอ้ ฉันต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วล่ะ และหากนี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมของคุณ นั่นคือคุณได้มาถึงที่ห้องน้ำแล้ว กล้ามเนื้อหูรูดมันก็จะผ่อนคลายและทาดา อุจจาระของคุณก็จะถูกขับออกมา อ่า ลาก่อนพิซซ่าจากมื้อเช้าเมื่อวาน อะไรนะ ไม่มีใครกินพิซซ่าแช่เย็นเป็นอาหารเช้าหรอกเหรอ บอกให้เรารู้ในช่องความคิดเห็นด้านล่างด้วย ว่าปกติคุณชอบกินอะไรเป็นอาหารเช้ากันบ้าง อย่างไรก็ตามถ้าหากว่านี่มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาของคุณที่จะขับของเสียออกมา กล้ามเนื้อหูรูดมันก็จะหดตัวลงและเซ็นเซอร์เหล่านั้นตรงไส้ตรง ก็จะช่วยกันทำหน้าที่ให้การกระตุ้นการขับถ่ายของเสียหยุดทำงานไประยะหนึ่ง คุณควรจะดีใจนะที่ไส้ตรงและกล้ามเนื้อหูรูดของคุณกำลังช่วยกันทำงานอย่างหนักเพื่อเก็บอะไรบางอย่างไว้ในเวลาที่ถูกที่ควร อย่างเช่นเมื่อคุณกำลังขับรถไปทำงาน กำลังออกเดท กำลังอยู่ในร้านของชำหรือกำลังหลับอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่สามารถต้านทานต่อแรงกระตุ้นได้อีกต่อไป กล้ามเนื้อหูรูดภายนอกจะช่วยคุณได้ในช่วงเวลาสุดท้ายหรือจนกว่าที่คุณจะหาห้องน้ำเข้าได้นั่นเอง เอาล่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามนุษย์พร้อมแล้วหรือยัง แต่ฉันคงต้องไปแล้วจริงๆ บางทีฉันอาจต้องใช้สายเซ็นเซอร์เหล่านี้เพื่อหาทางออกให้กับตัวเอง โอ้ ใช่แล้วชายคนนี้ ทำงานอยู่ใช่ไหม อืม มันอาจจะแย่หน่อยนะ และแน่นอนสิ่งที่ออกมาจากร่างกายคุณมันจะดูแตกต่างออกไปจากเดิม และคุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรเป็นอะไร แต่สำหรับฉัน กิลเบิร์ต เดอะเกรฟ ฉันยังมีเรื่องสำคัญอื่นที่ต้องทำอีกมากมาย เอาล่ะ ฉันกำลังจะออกไปจากที่นี่แล้วนะ บาย เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้าง เฮ้ย ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่วันนี้ ช่วยกดไลค์แล้วแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโอเจ๋งๆอื่นๆที่ฉันคิดว่าคุณจะต้องชอบ เพียงแค่คลิกไปทางซ้ายหรือขวาแล้วก็อยู่กับเรา ชีวิตสดใส
อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูคลิปวิดีโอจบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ ก็คือให้นักเรียนนำตัวอักษรหน้าชื่อที่กำหนดให้เติมหน้าข้อความที่มีความหมายให้สัมพันธ์กันนะคะกอไก่หลอดอาหาร ขอไข่ลำไส้เล็ก คอควายลำไส้ใหญ่ งองู กระเพาะอาหาร ให้นักเรียนเติมนะคะ ลงไปเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง อะไรที่ทำหน้าที่ผลิตเอนไซม์หรือน้ำย่อยส่วนใหญ่ออกมาเพื่อย่อยโปรตีน สอง ดูดซึมสารอาหารประเภทน้ำและเกลือแร่กลับคืนสู่ร่างกาย สาม ทำหน้าที่บีบรัดอาหารเพื่อให้อาหารเคลื่อนที่ต่อไปสู่กระเพาะอาหารนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง น้ำดีมีบทบาทสำคัญในระบบย่อยอาหารอย่างไรนะคะ สอง การเคี้ยวอาหารให้ละเอียดมีผลดีต่อระบบย่อยอาหารอย่างไร ไปดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม อาการท้องผูกเนี่ยเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารหรือไม่เพราะอะไร ข้อที่สี่นะคะ จากการเรียนเรื่องระบบย่อยอาหาร นักเรียนจะมีหลักหรือวิธีการดูแลรักษาระบบย่อยอาหารได้อย่างไรบ้างนะคะ อ่ะวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากแบบฝึกหัดไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำกันนะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ